สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาสีข้าวเด้อครับ เครื่องลงสีดัดแปลงนะครับ เอาเครื่องอีแต๊กเข้าปั่นครับ พี่น้องต้องใส่วินตัวนี้ 7 นิ้วนะครับเด้อ มันจะได้หมุนเร็วครับ ถ้าวินน้อยมันสิสีข้าวบ่ออกเลยพี่น้อง วินน้อยนี่หมุนบ่เร็วครับ มันสิได้วินเก่ามันนะครับ ตัวนี้ใส่วินตัวเก่ามันครับ ผมใส่สายพาน 80 ครับ เบอร์ 80 ครับ ดัดแปลงก็บ่ยากหรอกพี่น้อง ตัวนี้ขันใส่เสาก็ได้ครับนี่ ขันใส่เสาเถียงเสาเฮือนก็ได้ครับ ถ้าใส่ไฟก็บ่เปลืองปานใดหรอกครับ เพียงแต่ไดมันเพ่ไว้ครับ ปีสองปีก็เพ่แล้ว ถ้าบ่นี่ก็มันแค้นดูๆ นี่ก็บ่พอคาวก็ไหม้แล้วครับ เอาบ่ทัน ผมก็เลยเอามาใส่เครื่องอีแต๊กแล้วครับ มันก็สิบ่เปลืองปานใดดอกพี่น้อง บ่เปลืองเท่าค่าไฟหรอกครับ เพราะว่ามันสีบ่ดุนะครับ กินสี่คนนี่ก็สีเดือนหนึ่งก็ประมาณสองเทื่อ สีเทื่อละสองกระสอบครับ กระสอบหนึ่งก็สีบ่ดนปานใดหรอกครับ แต่ว่าของผมนี่ใบมีดมันหมดครับนี่ ใบมีดอยู่นี่นี่ ผมไขออกมามันหมด มันก็สิได้สีสองเทื่อครับ ถ้าใบมีดบ่หมดก็สีเทื่อเดียวมันก็พอแล้วครับ สีครั้งเดียวพอ แต่ว่าตัวนี้ของผมนี่สีสองเทื่อครับ สีแล้วเทื่อหนึ่งก็มาเทใส่นี่อีกเทื่อหนึ่งครับ ใบมีดทางในมันหมดคมแล้วครับ ผมว่าสิเปลี่ยนมันก็ 1,000 กว่าบาท 1,600 1,600 ครับ ไปถามเบิ่งบริษัทเขา นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็สิมัดหม่องห้ำออกเลยครับ ผมก็แป๊บ 3 นิ้วมาซุบใส่นี่ครับ ต่อออกมาทางนี้ครับ ต่อออกมาพี้ก็ได้ เพราะว่าผมบ่มีแป๊บครับ แป๊บบ่พอครับ เดี๋ยวผมสิเอามัดกระสอบตรงห้ำพี่น้อง นี่นะครับ ผมเอา ถุงปุ๋ยมัดสายยางหัดนี่ครับ ก็ผมสิมาใส่อีแต๊กปั่นนี่ก็ ไดมันแพงนะครับ 3,000 กว่าครับ ผมเลยเอา มาใส่ อีแต๊กปั่นครับ ไปถามเขาแล้วมัน 3,000 กว่าครับ ผมก็เลย เปลี่ยนมาใส่อีแต๊กนี่ครับ แต๊ก ยกออกจากเครื่องไถนาครับ มาใส่นี่ มายังล่ะว่าฮะ เฮ้ย บักน้อย โอ้ย มายังล่ะบักขี้ดื้อ นี่แหละครับ เอาทางตรงเลยครับ สองกระสอบเขา เพราะมันใหม่หลายครับ หน้ามีแต่ใหม่ครับ มีแต่ใบซาด ต้นซาดหลายครับ เวลาสีออกมาแบบ พวกรถอ้วน เครื่องสีเนี่ยมันบ่มีแนวฮอนหม่องนี้นะครับ ใหม่มันก็ ต้องออกมานำครับ ยามมาก็ล้างเอา มันก็สิฟูอยู่ดอกครับ บ่ได้บ่ใหญ่มันก็สิฟูแล้วครับผม สองกระสอบนี่กินได้อยู่ 15 มื้อเลยพี่น้อง สี่คนครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องก่อนบาดนี้ครับ ไฟสีก็ต้องเร่งแฮงเติบแล้วครับ มันจั่งสิไป แต่มันก็สิคาครับ สิแคบนะ เร่งค่อยแล้วมันลมบ่แฮงมันก็สิแคบนะครับ ใบมีดเขาบ่ดีครับ มันเลย ต้องไปซื้อใบมีดมาใส่ใหม่ครับ เพราะมีดขาดนะครับ ออกบ่หมดครับ มัดตัวนี้ครับ มัดสอบหนึ่งครับ ข้าวสารก็ได้กายเคิ่งอยู่พี่น้อง กายเคิ่งสอบอยู่ครับ แล้วนะครับ ได้ข้าวเคิ่งถังพี่น้อง มาได้เลยครับ อยากได้ขาวกว่านี้ก็ได้ครับ มันมีแนวปรับพี่น้อง ว่าผมบ่เอาขาวหรอกครับ กินบ่ต้องขาวแฮงหรอก ยังมีวิตามินหลาย ห้ำนะครับ เกลือเป็ดไปเลยครับ นี่ครับ ให้เป็ดให้ไก่ได้ ให้งัวก็ได้ครับนี่ ไปเดี๋ยวสิพาไปให้เป็ดครับ ไปให้เป็ดกิน กินได้อีหลีบ่ เป็ดมาเลย ยินห้ามเป็ด มา มาเร็ว มาเร็ว ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ มา มาเลยพี่น้อง กินห้ำเนี่ย นี่ครับ เอามาเลี้ยงเป็ดได้เลยเด้อพี่น้อง ผมก็ห้ำผมสีเองแหละครับ มาให้มันกิน ห้ำต้องสีหน่อยนะครับ ไป บาดนี้ เดี๋ยวเขามาไว้ก่อน <coughs> เอาให้งัวกินก็กินล่ะครับ อยากให้ละเอียดกว่านี้ก็บดอีกเทื่อนึงก็ได้ครับ ได้ห้ำสอบเคิ่งพี่น้อง นี่แหละ แต่ว่าผมฮองล้อ เอายางรถฮองสูงโพดครับ ใช้วินตัวนี้ 7 นิ้วเลยพี่น้อง 7 นิ้ว ผมใส่สายพาน 80 ครับ วินตัวเทิงนั่นก็วินเก่ามันนะครับ ตัวนั้นเล่นติดมากับโรงสี กับโรงสีหน่อย สีก็บ่โดนดอกพี่น้อง ประมาณ ยังโดนก็บ่ถึงชั่วโมงครับ สองกระสอบ 30 นาทีกว่าๆ 40 นี่ละนะครับ ข้าวก็ได้เคิ่งถังครับ ห้ำก็ได้เกือเป็ดเกือไก่เจ้าของ บ่ได้ซื้อครับ พี่น้อง ห้ำซื้อก็หมดหลายบาทอยู่เด้อครับ กิโลละ 8 บาท 9 บาทครับ กิโลละ 8-9 บาทนั่นแหละครับ ครับ ได้ห้ำกระสอบครึ่ง คันให้ใส่สอบหนึ่งก็ได้สอบหนึ่งอะครับ สอบเดียว นะครับ คันให้ใส่สอบหนึ่งก็ได้สอบเดียวนะครับ ห้ำ ข้าวสองสอบครับ ได้ข้าวครึ่งถังครับ นี่ ข้าวเหนียวครับ ขาวสะอาดดีวะ ผมว่าสะอาดดีเลยครับ บ่ต้องให้สะอาดแฮงก็ได้หรอกครับ ให้มีห้ำพร้อมจั่งกินแซ่บครับ หอมดีพี่น้อง สวัสดีครับ ผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยพี่น้อง กันจะคงคลิปต่อๆ ไปก็กดติดตามเด้อพี่น้อง สิได้รู้จักครับ สวัสดีครับ